ตอนนี้นะคะนิวก็จะมา present ไดอารี่ที่นิวประทับใจอยู่สามเล่มที่นิวเป็นคนเขียนให้เขาเองนะ เล่มแรกค่ะ ทุกคนก็จะงงว่าทำไมถึงชอบเล่มนี้คือเล่มของนิวเอง V สี่ คือมัน มันไม่มีอะไรหรอกก็เขียนแค่ว่า อยากเขียนให้ตัวเอง คือเอ่อ อารมณ์ตอนนั้นคือแบบว่า เขาไม่ค่อยเขียนกันแล้วไงคะไดอารี่มันก็แบบ เฮ้ยเริ่มไม่ค่อยมีใครสนใจเรื่องไดอารี่แล้วอย่างเงี้ยนิวก็เลยแบบว่า เปิดเปิดของตัวเองว่างมาหลายวันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออเขียนให้ตัวเองหน่อยแล้วเวลากลับมาอ่านอ่ะก็รู้สึกว่าตัวเองตองๆอะค่ะแบบว่าเฮ้ยบ้าเปล่าเขียนให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เคยบอกใครว่าเขียนให้ตัวเองแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาเปิดอ่านแล้วเห็นบ้างไหมก็เลยแบบว่าอืมก็เป็นอีก feel นึงที่แบบว่าเวลาเราว้าเหวหรือไม่มีใครอ่ะเราก็ยังเห็นได้ว่าเราอ่ะอย่างน้อยก็ยังมีตัวเองอ่ะที่คอยให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความความความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่ ที่มีให้ตัวเองนั่นแหละ นิวนิวประทับใจพิธีค่ะประทับใจเรื่อง หลายๆอย่างที่บางทีเนี่ยบทบาทพิธีในบ้านหรือว่าความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยพี่อาจจะดูน้อยแต่ว่าพอเวลาได้รู้จักกับพี่จริงๆแล้วเนี่ยพิธีเป็นคนที่ไม่ละเลยคนอื่น ซึ่งข้อความที่นิวเขียนกับพี่ก็คือ พี่เป็นพี่เป็นคนที่ไม่เคยลืมคนอื่น เลยรู้ป่ะก็คือแบบว่าเขาแบบเป็นคนที่จะแบบจดจำจดจำ ทุกๆวีคที่แบบกลับมาถึงเขาก็จะแบบมานั่งเขียนแบบ ข้อความเล็กๆน้อยๆให้ให้เพื่อนๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้นิวประทับใจว่าเออพี่อ่ะไม่ใช่คนที่เหมือนที่คนอื่นมองว่าไม่สนใจคนอื่นแบบไม่แคร์คนอื่นไม่ take care ไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย นิวมันก็เลยทำให้นิวรู้สึกว่าเออเขาอ่ะอยู่กับนิวตลอดเวลาที่นิวรู้สึกท้อเวลาที่ จริงๆมีอีกหลายข้อความค่ะถ้าเห็นก็คือเวลาที่นิวแบบวันไหนนิวเหงาหรือว่าวันไหนที่นิวแบบไม่ค่อยร่าเริงอ่ะหรือไม่ได้เป็นอะไรก็แล้วแต่พี่ทีก็จะมาแบบเฮ้ยวันนี้เป็นอะไรหรือเปล่าถ้าเห็นวันไหนนิวเงียบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เห็นว่าเออเขาสนใจนะเขาเขาแบบว่าไม่ใช่คนที่แบบ ปล่อยคนปล่อยเพื่อนๆไปตามวันและเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแบบคอยสังเกตคอยชื่นชมและคอยดูแลพวกเราอยู่ห่างๆก็เลยประทับใจพี่ทีตรงนี้ก็เลยมาเขียนบอกพี่ทีว่าเออหนูก็จะไม่ลืมพี่ทีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะจำพี่ทีตลอดไป อันเนี้ย เป็นของเฮียสุดที่รักของนิวเอง คือพี่แม็ก เป็นพี่ชายแล้วเขาก็ขอนิวเป็นน้องชายเขานิวก็เลยแบบว่าพี่เป็นอะไรมากปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยทำไมพี่ถึงแบบว่า ขอให้หนูเป็นน้องชายทำไมไม่หนูก็เป็นน้องสาวพี่นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเขาก็กวนกวนประสาทนิวไปงั้นแหละค่ะแล้วทีนี้พอนิวออกไปอ่ะ เราได้กลับมา week ที่เก้าก็คือ week featuring นิวก็คำถามแรกที่ถามพี่แม็กเลย คิดถึงเขาไหม อะไรอย่างงี้ก็คือแบบว่า มันรู้สึกรู้สึกคิดถึงพี่เขาเวลาที่แบบเราขาดขาดความอบอุ่นหรือไม่ได้เจอ ก็เลยแบบคิดถึงคิดถึงเฮียแม็กมากแล้วก็พอมาเจอปุ๊บได้มีโอกาสเขียนให้ก็ก็เลยมาเขียนว่าเขารู้ว่าเฮียคิดถึงเขาใช่ปะ แล้วก็ขำก็คือเป็นประมาณว่า บังคับละค่ะยังไงเฮียก็ต้องคิดถึงเขานะคะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าจริงๆอยากที่เขียนไปเนี่ย คืออยากให้เฮียรู้ว่านิวเป็นคนคิดเป็นคนที่คิดถึงเฮียนะคิดถึงมากเลยเพราะว่าแบบอยู่ข้างนอก พอกลับมาเจอหรือว่ามองอะไรอย่างเงี้ยก็จะคิดถึงเฮียความความที่เฮียมาเล่นการที่เฮียดูแลนิวสอนเรื่องสุขภาพหรือว่า คอยกัดกับนิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกแล้วก็อบอุ่นมากเป็นเฮียที่ เป็นพี่ที่นิวกอดแล้วสนิทใจมากๆคนนึง ก็ ก็รักเฮียนะไม่รู้เฮียรู้หรือเปล่าก็ค่ะก็มีความความรู้สึกนี้ก็พี่เป็นพี่ชายที่ดีตลอดไปของนิวนะคะ
สวัสดีครับ ก็อันนี้เป็นข้อความแรกนะครับ ที่ทีเขียนให้ถึงแท็บบี้นะครับ ข้อความนี้ทีเขียนเมื่อวันที่คอนเสิร์ตที่ featuring กันนะครับ ก็ถ้าจำได้ทีก็จะ featuring กับน้องนิวตี้แล้วก็น้องแท็บบี้นะครับ
แค่คนคนเดียวให้ฉันได้เจอก่อนสิ้นใจ
วันนั้นน่ะทีกลับมาปุ๊บได้ตุ๊กตาก็เขียนข้อความถึงทุกคนเลยทั้งสิบเอ็ดคนเลยนะครับสำหรับข้อความนี้ก็เขียนให้น้องแท็บบี้ว่า แท็บบี้เป็นน้องสาวที่เก่งมาก ขอบคุณ ที่ส่งอารมณ์เพลงที่เราร้องคู่กันได้อย่างยอดเยี่ยม นี่แหละมืออาชีพตัวจริง น้องแท็บบี้นะฮะจากพิธี ที่ประทับใจข้อความนี้เพราะว่า วันนั้น น้องแท็บบี้ส่งอารมณ์ให้เพลงของทีได้ดีมากจนทำให้สามารถ ชนะใจกรรมการจนได้ตุ๊กตามาได้นะครับทั้งทั้งที่ตอนที่ฝึกซ้อมกันเนี่ยเวลาน้อยแล้วน้องแท็บบี้เขาก็เป็นคนแกะลายประสานของตัวเองจนหมดเลยนะฮะแล้วเราก็ได้ฝึกซ้อมกันแค่ไม่กี่ครั้งเอง แต่ว่าไม่ไม่กี่ครั้งนั่นน่ะน้องแท็บบี้เขาก็ทำ เต็มที่พยายามดีมากเลยนะฮะจนแบบถึงวันจริงอ่ะเราก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ก็เลยแบบ รู้สึกว่าประทับใจกับโชว์นั้นเป็นพิเศษด้วยแล้วข้อความนี้ก็เป็นข้อความที่ทีเขียนขอบคุณน้องแท็บบี้จากใจเลยนะครับ ครับสำหรับข้อความที่สองนี้นะฮะก็เป็นข้อความที่ทีเขียนให้กับ ซานินะฮะ จะเห็นว่าเขียนสั้นๆว่าเก๋าเหรอแล้วก็เครื่องหมายคำถามนะครับแล้วก็เป็นรูปหน้ายิ้ม พี่ทีนะฮะ ก็คือหลังๆมาเนี่ย คนเหลือน้อยใช่ปะทีก็แบบ เริ่มจากนุ้งนิกออกปุ๊บทีก็ไม่รู้จะแกล้งใครละก็เลยหันมาแกล้ง น้องคนอื่นแทนซานิก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบ ตกเป็นเป้าหมายของทีนะครับก็คือหลังๆทีก็จะแซวซานี่ค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียว แล้วก็แบบอันนี้เป็นครั้งแรกที่ทีเขียนให้ซานิแล้วเป็นครั้งแรกที่แซวหมายความว่าก็คือเคยเขียนมาก่อนแต่เป็นการเขียนแบบให้กำลังใจบ้างอะไรบ้างแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราเขียนแบบเหมือนแย่เหมือนแกล้งกันนะฮะ ก็เลยแบบ รู้สึกว่าแย่ซานิสนุกดีทีก็เลยเขียนว่าเก๋าเหรออะไรเงี้ยให้ซานิตอบกลับมาแบบกวนๆบ้างอะไรเงี้ยฮะก็จะสังเกตว่าทีไม่ได้ยั่วโมโหนะเพราะว่าเขียนหน้ายิ้มด้วยก็แสดงว่าเราล้อเล่นอยู่ ก็แย่กันเล่นสนุกเป็นพี่น้องสนุกดีฮะ <laughs> เนี่ยครับก็เป็นข้อความที่ ประทับใจอีกอันอีกอันหนึ่งว่าเราเล่นกันแบบพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้อความสุดท้ายนะครับ ที่ทีเขียนให้กับน้องนิวตี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าจะมีรูปไดโนเสาร์ แล้วก็มี รูปต้นไม้นะครับเป็นรูปผักอะไรเงี้ย ก็คิดไปเองว่าไดโนเสาร์น่าจะกินผักนะก็เลยเขียน ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แบบวาดรูปให้กับน้องนิวตี้นะครับ ปกติเวลาทีเขียนให้น้องนิวตี้เนี่ยก็จะเขียนเป็นข้อความให้กำลังใจอะไรบ้างแต่ทีนี้เนี่ย เวลาน้องนิวตี้เขียนกลับมาให้ทีก็จะชอบเขียนรูปไดโนเสาร์บ้างอะไรบ้างทีก็เลยรู้สึกว่ามันน่ารักดีครับคราวนี้ก็เลยเขียนกลับไปให้ก็จะเป็น <laughs> ทีก็เขียนไม่เก่งหรอกก็เลยเขียนไดโนเสาร์เขียนแต่คอเฉยๆไม่ได้เขียนแขนไม่เขียนขาอะไรเลยครับ ก็เขียนว่ามันกำลังกินผักอยู่แล้วก็เขียนข้อความว่า ไดโนเสาร์กินผักสู้ๆน้องดำเอนโดฟิน พี่ล้อเล่นนะ จากพี่ทีครับ อันนี้ก็เขียนตอนที่ week วันแม่ครับที่ น้องนิวตี้เขาจะร้องเพลงของเอนโดฟินนะครับก็จะร้องเพลงอย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง
ก็เลย แซวว่าจากดาเอนโดฟินเป็นน้องดำเอนโดฟินแทนนะฮะ ก็สนุกสนานดีครับผมก็เป็นอีกข้อความหนึ่งที่ ประทับใจว่าเราได้วาดรูปให้กับน้องสาวเราถึงแม้จะไม่สวยแต่ก็ แซวๆสนุกดีครับ